สวัสดีครับ ผมเต้ย CRAFT MAN นะครับ อยากรู้นะครับวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ private group หรือ Facebook วิดีโอทั่วไปนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เนื่องจาก Facebook นะครับ ปรับพวกอัลกอริทึมใหม่ๆนะครับ ป้องกันการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook โดยตรงนะครับ ซึ่งผมก็ลองไปหาวิธีต่างๆนานาไปหาวิธีโหลดมานะครับ ก็ พอจะโหลดได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถโหลดภาพที่เป็น HD ได้นะครับ ก็ยังพอมีประโยชน์บ้างนะครับ เราสามารถโหลดวิดีโอจากกลุ่ม private group นะครับ แต่จริงๆไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่ม private group นะครับ ที่เป็นวิดีโออาจจะเป็นคอร์สสอนออนไลน์ หรืออาจจะเป็นวิดีโอที่เขาแชร์ประสบการณ์ที่เขาขายคอร์สไว้ในนั้นนะครับ ก็ไม่อยากให้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็ผมจะมาแนะนำว่ามันทำได้นะครับ สามารถทำดาวน์โหลดได้ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะครับ หรืออะไร ผมจะมาแนะนำวิธีเฉยๆนะครับ ตอนนี้ซึ่งวิธีนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะโหลดไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า Facebook ปรับอัลกอริทึมบ่อยๆนะครับ ป้องกันระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าโหลดกันยังไงนะครับ ติดตั้งเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ ไปดูกันนะครับ
A few minutes later.
ในกลุ่ม private เลยนะครับ ก็ต้องเลือกดูดีๆครับ มันสามารถดูได้ก่อนว่าอันนี้คือวิดีโออะไรครับนี่ครับ นี่คือวิดีโออะไร อันนี้คือวิดีโออันนี้ เราก็เลือกโหลดได้ตามใจชอบนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดกลุ่ม private นะครับ หรือวิดีโอทั่วไปนะครับ ก็ยังสามารถดาวน์โหลดได้วิธีนี้นะครับ วิธีนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งในอนาคตอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ